ตึงตึง ตึง เออ อืม ป้ามนี่ไงดันน้ำใส่อยู่ดีนะไม่กัดน้องเจมส์แล้วก่อน เฮ้ยเรียบร้อย สวัสดีครับผม สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับปลาช่อนนะครับผมออกมาหาปลาช่อนนะครับ วันนี้มาสามคนนะครับผม แต่ว่าไล่ตีกันมาข้างหลัง นี่ผมก็ไล่ตีอยู่คลองเนี่ยมาเรื่อยๆครับยังไม่โดนปลากัดเลย ก็เลย เปิดคลิปก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าเวลาเปิดคลิปแล้วเราจะได้ หมานนะ <laughs> ชอบเป็นอย่างนั้นประจำนะผมถ้าไม่เปิดคลิปนี่ปลาไม่กัดนะพอเปิดคลิปปลากัดนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็เหมือนเดิมครับก็ นี่ครับคันอิเล็กต้านะครับผมฮัมมารี่นะครับผม weight สิบยี่สิบครับผมสาย พี อี สาม แล้วก็รอกไดไดว่าอันฟ้าครับสายหน้าก็ ห้าสิบปอนด์นะครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมครับค่ายบอลลัวครับผมเม่นยางแคะหนูยางแคะกบยางแรปเตอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม ข้างทางวันนี้ก็เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆครับผม ก็อาจจะมีใหม่ใหม่มั่งเก่ามั่งครับหมาย ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะไปทางไหนนะครับผม อ่าครับผมไปรับชมกันครับผมไม่รู้ว่าจะมีสักกี่แต้มนะครับผมวันนี้นะครับผม แดดก็ร้อนจังเลยช่วงนี้นะครับผม ก็มีเวลาช่วงไหนก็ออกช่วงนั้นนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะ ผมว่าน่าจะมีสิบเอ็ดโมงแล้วอะผมออกมาก็น่าจะมีเกือบเกือบ สิบแล้วครับผม กว่าจะเดินทางได้นะตอนนี้ก็น่าจะเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ ยังไม่ได้สักตัว <laughs> โอเคครับผมไปเดี๋ยวลุยกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยครับผม ไปไปดูว่าจะมีสักกี่แต้มครับวันนี้นะครับผมกับปลาช่อนหมายข้างทางนะครับผม อุ้ย ฟ้าหลบอะ มีตัวไหม ก็น่ากัดอยู่นะ ถ้ามีน่าจะซัดแล้วครับ หลายไม้แล้วนะเนี่ย ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสายใหญ่สายใหญ่ ถูกเลยดิ ตัวใหญ่อย่างเนี้ย เหยื่อมันขึ้นก่อนนะครับเมื่อกี้เนี้ยขึ้นไม้ก่อน ขึ้นกิ่งหญ้าก่อนตัวใหญ่วะ โอ้ยใส่ไฟอีก แม่งเอ้ย ตัวใหญ่ดัน กัดดิ ไปไหนเลย เหยื่อผมมาขึ้นในกอหญ้าก่อนนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะเพราะว่าคลื่นมันใหญ่ครับ เออ จะได้อย่างนี้สิ เคี่ยวหรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ย หายไปเลยนะปลา งงมาก ดันน้ำเบลอเลยหายเลยวะ ใหญ่ด้วยเนี่ย อืมอืม อืม อืมอืม ตัวแค่เนี้ย โอ้ ตื้อโคตรนานตัวแค่เนี้ย นี่ครับเม่นยางแคะเข้ามาเต็มเลย ไซส์ไม่ใหญ่นะแต่ไอตัวที่ขยับน้ำมาใหญ่นะครับทีแรกที่ขยับอยู่อะ นี่ครับ อมเข้าไปเต็มๆเลย เม่นยางแคะครับเป็นหมายข้างทางนะตรงนี้เขาลอกไว้ครับ ไอตัวแรกนะขยับใหญ่นะแต่ว่ามันไม่กัดนะครับผมไอ้นี่มายังไงไม่รู้เนี่ย <laughs> ผิดหวังเลย โอเคครับผมฝากเหยื่อนะครับเดี๋ยวตีต่อเม่นยางแคะนะบอลสุดยอด เหยื่อ <laughs> เม่นยางแคะ วัดปลาแล้วมันขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็เลยตัดทิ้งนะเพราะว่า เสี่ยงไฟนะครับผม นี่อยู่นี่เนี่ย เรียบร้อย คือน้ำมันไหล มันก็ไม่ไหลเท่าไหร่นะน้ำ กี้กัดวบ ไปเลยทีเดียวหายเลย น้ำมันไหลลงหน้าอามแล้ว น้ำจากไหลอ่อยอ่ะ เจอปลากัดกี่ทีวะเนี่ยสองสามทีเอง กัดไปทีตรงเนี้ยหายไปเลยป่า กัดระแวงจัด อยู่ไหมอยู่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  กระเด็นเลย สาดไปทางนู้นนะครับทีเดียวเลย เออห้าม <laughs> ตีตรงนี้ตั้งนานไม่กัดตรงนู้นก็ตีไม่กัด สาดไปทางนู้นทีเดียวเองเรียบร้อย นี่ สองขีดได้ นี่ครับ ใช้ประมาณสองขีดนะ หนูยางแคะนะครับผม นี่ครับ เหยื่อนะบอลนะครับผมหนูยางแคะเมื่อกี้เม่นยางแคะติดอยู่บนสายไฟ วัดวัดแบบงัดขึ้นนะครับผมพองัดขึ้น แล้วมันเหยื่อมันกระเด็นขึ้นไปข้างบนสายไฟ ไปพันแล้วมันไปล็อก ตัวเบ็ดมันเปิดพอดีแล้วมันไปล็อกสายไปล็อกตัวเบ็ดพอดีครับผม ก็เลย ต้องแขวนอย่างนั้นเลยครับเพราะว่ามันเอาไม่ออกนะครับผม เสียดายอะเสียดายเหยื่อ <laughs> นะโอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับนี่ตัวที่สอง นี่ใช้เป็นหนูยางแคะนะครับ กับปลาช่อนข้างทาง ลุยต่อครับ สุดยอด ไม่มีตัวน้ำมันไหลด้วย น้ำไหลอาจจะไม่เกี่ยวแต่ว่าปลาไม่มีตัว อ่าปุ๊บจังเลย นั่นไง โอ้โห <laughs> ตัวเล็กอะ ตัวนี้ก็คือน่าจะปล่อยครับตัวนี้ครับผม เล็กจัดตัวนี้ จิ๋วเลยกัดเป็นหนูนะครับผม <laughs> มีโป้มือ ปล่อยไปแล้วกันครับ โคตรเล็กอะ ไป เอาไม่ครับหาที่ใหญ่กว่านี้หน่อย เยอะเลยก็ได้นะใหญ่กว่าเยอะเลยก็ได้ดีก็ยิ่งดี ไซส์โลเมื่อกี้เนี้ย ได้ไซส์โลมาตัว
รถตะเพลิงฉีดน้ำใส่ผมเลยอะ
โอ้โห thank you thank you มามามา ขอบขอบคุณได้ที่อุดหนุนนะ
ครับ มันมีร้านค้าอยู่พอดี
ขอบคุณที่อุดหนุน
ยางสี่เลยอีกอะยางตัก
นั่นแหละไอ้ญาติพี่นะคนนั้นนะ
ใช่
เออ ญาติพี่
เกี่ยวเลย
มีไหมวันนี้มีไหม วันนั้นได้ไปตัวครับตรงเนี้ย
อยากได้ตัวแล้วดิ
นะ ได้ตรงไหนมา
ไง
ได้ไหม
ไม่ได้ดิ เมื่อกี้โคตรเสียดายเลยที่พี่บอกหัวนู่นน่ะ
เออ
มันกัดตกเสียงยังแน่นเลย ยืนยักอยู่ยี่สิบไม้มันกัดสองรอบมันไม่โดนเหยื่อพี่
อืม อืม
เราก็กดทีตะปูนลดคันลงนะ
เฮ้ยเรียบร้อย
ปูนลดคันลงนะ
เรียบร้อย เมื่อกี้พี่วัดหลุดตรงที่อาร์มยืนตีกับที่ที่พี่เห็นบ้างเยที่พี่วายวายวายอ่ะ
ไปเลย
เออตัวเบลอเลยหกเจ็ดขีดตรงนั้นนะที่เราตีตรงนั้นที่แรกนะ
อืม
<laughs> ไง
นี่
ตึงตึง
ตึง
เออพอพออาร์มไปปุ๊บจะได้ปลามันอยู่ตรงกิ่งไม้ตรงนั้นนะมันกัดลูกปลาปุ๊บพี่หันมา
อืม
พี่ตีไปแม่งตามมาวัดหลุดโอ้โหตรงนั้นใหญ่เบ้อเลย
ใหญ่นะ
อืม
เสียดาย
โอเคนะ
โอเคนะ
ต้องไม่ต้องไม่แห้วนะเนี่ยนะ
ไม่แห้วไม่แห้ว อย่างน้อยก็โดนปลากัด
<laughs> นี่ครับ แต่ตัวนั้นที่ผมคุยกันนะนาเมื่อกี้ไม่น่าจะลงคลิปเพราะว่ามันไม่เห็นช็อตกัด คือผมจะยกเหยื่อนะผมเห็นปลามันกัดลูกปลาตรงในป่าผมตีใส่มามันตามมาอยู่ข้างหน้า ผมก็เลยตีไปอีกไม้นึงพอผมจะยกเหยื่อมันกัดเฉยเลย วัดหลุดครับตัวนั้นใหญ่หกเจ็ดขีด เห็นตัวแล้วไง นี่ครับแต่ตัวนี้มาก็ไซส์สวยนะสี่ขีดได้ครับ หนูยางแคะนะครับผมงัดเต็มๆเลยเมื่อกี้เนี่ยวัดเต็มๆเลย <laughs> แน่นๆเลยครับผมตรงนี้มาวันนั้นก็ได้ตัวนะครับผม ไซส์สวยอยู่นั้นนะวันนี้ก็ได้มาอีกแล้ว นี่ครับแต้มที่สี่ แต้มที่สี่ครับผมวันนี้มีหลุดไปหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ปล่อยไปตัวหนึ่ง หนูยางแคะครับผม ดูดิไซส์ประมาณสักสี่ขีดได้ครับ งามๆเลย เดี๋ยวตีซ้ำใหม่นะขนาดเมื่อกี้น้ำตื้นๆผมตีไปตั้งสองสามไม้นะครับกว่าจะกัดนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับฝากเหยื่อและบอลนะครับผมหนูยางแคะสุดยอด
ตีวะเนี่ย จะโดนเนี่ย
อ่า
หรือว่าไม่ตี
ตี
ยาไปไหน ตายแล้วตายแล้วสองโลกก็
เดี๋ยวก็ย้อน
เขาบอกว่าจะตีสโลว์แล้วใช้เจ็ด
ไม่คิดว่ามันจะวิ่งมากัดปลา อ้าว ดูครับผม ปากมานะตัวไม่มา เออ วัดปากฉีกมา ปับ เหม็นกลิ่นอะไรนะ เน่าๆ ปลาอะไรขึ้นชายตลิ่งไม่รู้ครับโอ้ยดันน้ำใส่ดันน้ำใส่ ปั๊บ ปั๊บนี่ไงดันน้ำใส่อยู่ ปั๊บนี่ไงดันน้ำใส่อยู่ดีนะไม่กัดน้องเจมส์แล้วก่อน ดีนะเจมส์ตีไม่ถูกจุดไป ปลามันดันน้ำใส่พี่ตอนโทรศัพท์ดัง มันดันน้ำใส่อยู่ นี่ครับผม ขัดเป็นหนูยางแคะครับ โอ้เต็มปากเลย ไซส์ไม่ใหญ่หรอกแต่ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นแต้ม นี่ครับผม เมื่อกี้พอปลาดันน้ำเสร็จแล้วก็โทรศัพท์ผมดังพอดีนะแล้วก็เจมตีมาพอดี <laughs> ดีนะเจมดีนะเจมตีมาไม่ถูกจุดปลาเมื่อกี้งั้นอดนะ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับหนูยางแคะนะบอลครับฝากด้วย ที่ต่อ โอ้ลมพาไป คนละทิศทางครับ ปลาวูบน้ำมันใหญ่เลยไม่รู้ปลาอะไรด้วย ผมจะตีเขาตรงนั้นละเมื่อกี้เนี้ย แต่น่าจะโอ้โหอีกแล้ว ปลานิลหรือเปล่าไม่รู้ ลมนะครับผม อืม ฝูงปลานิลหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยช่อนนี่วะ กัดไม่โดน คือปลานิลปลานิลก็กัดเหยื่อนะครับ ปลานิลมันคือไล่กัดเหยื่อผมอะ ไม่ตรงอีก ปลานิลตกใจหรือเปล่านะ ปลานิลมันเคยไล่กัดเหยื่อนะครับผม กัดอย่างกับปลาช่อน ตับตับอยู่นะ เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งอะ นี่มันไม่ซ้ำเลยนะ อ่าใช่ อือหือ อือ อือ ช่อนนะไม่ใช่ปลานิล เต็มปากเลย ว้าว ปลาอะไร <laughs> เดี๋ยว ตายไง ปลาดูดป่ะเนี่ย ปลาดูดนอนอยู่เนี่ย โม้จริงเลย เอาหลุดเลย นี่ครับเหยื่อก็หนูย่างแคะนะครับผม ไซส์ปลาก็ประมาณนะสองสามขีดนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับผม ตรงนี้ได้มาสองเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับแล้ว ปลาน่าจะกัดเย็นๆนะผมว่านะถ้าไล่ตีจริงๆจัง น่าจะมีตัวกัดนะครับผม ตรงนู้นแมคโครกำลังลอกคลองมานะครับก็ ช่วงนั้นน้ำจะขุ่นมากเลยแต่ว่าน่าจะมีตัวกัดอะถ้าลอกเสร็จแล้วอะ โอเคครับผมกัดหนูย่างแคะครับ อีกหนึ่งแต้มสุดยอด อ่ะโอเคครับผม วันนี้ก็พอนะครับวันนี้มีเวลาไม่มากเท่าไหร่ครับผม ก็น่าจะประมาณสามโมงสามโมงกว่าๆนะตอนนี้นะ ก็พอแล้วครับผม ได้มา อ่า หกเจ็ดตัวนะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนั้นแหละ หกเจ็ดแต้มครับวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคลองเนี่ยนะที่เขาลอกใหม่เนี่ยครับ รอให้เขาลอกให้เสร็จเดี๋ยวว่าจะลองมาดูนะครับผมว่าน่าจะกัดดีอยู่นะ ก็เมื่อกี้ได้มาสองตัวแล้วตรงที่เขายังไม่ลอกครับผม ตรงที่เขาลอกมันขุ่นไง โอเคครับผมวันนี้ก็เหยื่อหลักๆก็เป็นเม่นยางแคะหนูยางแคะนะครับผมแต่ว่าเม่นนั้นขาดติดสายไฟไปแล้ว <laughs> โคตรเสียดายเหยื่อเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมก็วันนี้ก็ไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม